สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้แอปอยู่ในห้องส่งมอบรถยนต์ Mazda นะครับที่ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้รถที่อยู่ข้างหลังของแอปนะครับก็คือเจ้านี่เลยครับ Mazda สอง รุ่น S ห้า ประตู Sport Hatchback นะครับมากับสี Platinum Quartz นะครับซึ่งลูกค้านะครับก็จะมารับรถอีกประมาณ สอง วันนะครับก็เลยถือโอกาสนะครับมารีวิว เจ้า Mazda สอง รุ่น S ซึ่งเป็นรุ่นกลางที่เป็นรุ่นยอดนิยมมากนะครับราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สี Platinum Quartz เป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยนะครับเลยอยากจะทำรีวิวนะครับลูกค้าที่กำลังมองหารถ Mazda สอง รุ่น S อยู่นะครับและเป็นรุ่น ห้า ประตูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับก่อนจะไปติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง APP SKYACTIV ด้วย สนใจรถ Mazda ทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อเซลล์แอปได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด แอดไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ ดอท คอม นะครับก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ขออนุญาตตัด กล้องหันกล้องมาที่ ตัวรถเลยนะครับเรามาดูในส่วนของ รุ่น S นะครับที่เป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ จะมีออปชันอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับระบบความปลอดภัยที่ Mazda มีมาให้ในรุ่นของ Mazda สอง ที่เป็นรุ่นเปลี่ยน Minor Change แล้วนะครับก็จะเป็นระบบช่วยเบรกนะครับคือระบบ เอ เอส บี เอส นะครับเป็นระบบช่วยเบรกรถอัตโนมัตินะครับเมื่อลูกค้าขับรถไปนะครับ แล้วไม่เบรกแล้วมีคนตัดหน้ามีจักรยานยนต์ตัดหน้านะครับเขาจะมีการแจ้งเตือนแล้วก็เบรกให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับซึ่ง จะมีกล้อง เอ แดช นะครับที่อยู่ในส่วนของ หน้ากระจกนะครับคือส่วนนี้เลยนะครับผมเอากล้องให้ดูนะครับจะเป็นระบบที่เขาช่วยตรวจจับนะครับรถที่จะมาตัดหน้าเรานะครับผมอีกอย่างหนึ่งระบบ ก้านปัดน้ำฝนนะครับก็จะเป็นระบบแบบอัตโนมัติแล้วนะครับสามารถก้านปัดน้ำฝนเนี่ยเลื่อนไปที่ออโต้ได้เลยนะครับเขาก็จะมีตัวตรวจจับปริมาณน้ำฝนที่ตกกระทบในส่วนของกระจกนะครับเขาก็จะทำงานแบบอัตโนมัติให้เลยอ่าเดี๋ยวผมถอยหลังให้ดูนะครับสี ที่เห็นอยู่นะครับอย่างที่แจ้งไปก็คือสี Platinum Quartz นะครับจะออกมาลักษณะนี้นะครับโดนแสงไฟตกกระทบเงานะครับมีความสวยงามมากแล้วก็ Platinum Quartz เป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยนะครับ ให้อารมณ์ที่แบบหรูหรานะครับสว่างนะครับสวยงามมากๆนะครับ Mazda สอง รุ่นนี้นะครับก็คือส่วนมาก คนที่มาซื้อกับแอปนะครับจะจบที่สี Platinum Quartz เยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นสีที่แบบดูง่ายสบายตานะครับผสมผสานกับความมีความเลิศหรูนะครับแล้วเป็นสีที่แบบยอดฮิตในณปัจจุบันด้วยนะครับก็อันนี้คือมุมด้านข้างนะครับให้ดูนี่แสงนะครับและเงานะครับนี่ครับจะมี ในตัวของ texture ที่เป็นขีดข้างล่างขึ้นมานะครับ เส้นสายเขาจะไม่เยอะมาก แต่ว่าเน้นความงดงามนะครับ อย่างที่บอกครับ Mazda เน้นเหมือนให้ผู้ขับขี่นะครับ ได้ขับศิลปะบนท้องถนนกันเลย มาดูมุมมองของด้านหน้าเจ้า Mazda สอง ห้า ประตูรุ่น S กันบ้างนะครับ ในส่วนของเอ่อกระจังหน้าก็จะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ ซึ่ง Signature Wing ที่เป็นลวดลายอยู่ข้างหน้าสัญลักษณ์ของ Mazda เนี่ยจะเป็นแบบรมดำแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบดำเงา Gloss Black เลยนะครับ ก็รู้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าขับรุ่นนี้มานะครับ ว่าใครก็เห็นรู้เลยว่าเป็น Mazda สอง ตัว Minor Change รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีขีดสีเหลืองตรงนี้นะครับ นี่ให้รู้นะครับว่าเป็น Mazda สอง รุ่นใหม่แล้ว เรามาดูในฝั่งของด้านข้างที่เป็นล้อนะครับ ล้อเขาจะมากับล้ออลลอยแม็กก้านคู่แบบนี้เลยนะครับ มาในขอบ สิบห้า นิ้วสีรมดำนะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นล้อแบบฝาครอบใช่ไหมแต่ถ้าลูกค้าเลือกเป็นรุ่น S แล้วนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้เลยครับผม อีกหนึ่งสิ่งนะครับ ลูกค้าก็ในเรื่องของกระจกด้านข้างบ้างนะครับ กระจกด้านข้างของรุ่น S นะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างให้นะครับ ที่อยู่ตรงกรอบกระจกทั้งซ้ายและขวา อีกหนึ่งความปลอดภัยที่ลูกค้าซื้อรุ่น S แล้วนะครับ จะได้สำหรับในตัว Minor Change ไปก็คือนี่เลยเจ้าระบบ Blind Spot นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าระบบ เอ บี เอส เอ บี เอส เอ็ม นะครับ ระบบ Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ ก็เป็นระบบที่เราเอาไว้เวลาเปิดไฟเลี้ยวจะแซงรถนะครับ รถที่เขามาจากด้านข้างซ้ายและขวานะครับ เขาจะแจ้งเตือนเรานะครับ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ บวกกับมีระบบ อาร์ ซี ที เอ ด้วยนะครับ ก็คือระบบ Rear Cross Traffic Alert นะครับ เป็นระบบช่วยแจ้งเตือนเมื่อเราอยู่ในจุดมุมอับสายตาในด้านหลังนะครับ เวลาเราถอยรถออกจากซองนะครับ ถ้าเกิดมีรถมาจากด้านข้างด้านหลังนะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนตรงกระจกตรงนี้เลยนะครับ นี่จะมีเงาๆตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าซื้อรถในราคา หกแสนแปดหมื่น บาท ได้ระบบความปลอดภัยนี้ไปด้วยนะครับ ก็คุ้มค่าแล้วนะครับผม ตัวกุญแจก็จะเป็นแบบ Keyless Entry นะครับ ลูกค้าเก็บกุญแจไว้เลยในตัวนะครับ สามารถกดเปิดปิดล็อกได้จากตรงนี้เลยนะครับ จากทั้งฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งได้เลยครับ อ่ะ เรามาดูกุญแจรถนะครับ กุญแจรถจะได้เป็นกุญแจรถแบบนี้แล้วนะครับ นี่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ลูกค้าใครขับ Mazda สอง ก็จะได้กุญแจแบบพวก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Mazda สาม กันไปแล้วนะครับ เราก็จะมีกุญแจให้ลูกค้า สอง ชุดนะครับ เก็บเอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับ ภายในนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ลักษณะนี้จะมีในส่วนของที่เป็นบุผ้านะครับ ที่อยู่ด้านหลังตัว ที่นั่งนะครับ เดินตะเข็บสีขาวให้นะครับ ก็ได้อารมณ์อยู่ในประมาณนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ลูกค้าจะได้ในส่วนของเบาะที่นั่งที่เป็นแบบว่าปรับไฟฟ้านะครับ ตัว S ตัวกลางลูกค้าได้ไปเลยนะครับ สามารถปรับเบาะได้แล้วก็มี Memory Seat ให้ถึง สอง ตำแหน่งนะครับ สามารถเซตได้ตรงที่เบาะนี้ได้เลยนะครับ แอปพามาดูลูกค้าให้ดูในส่วนของ ทีมภายในรุ่นใหม่รุ่น S บ้างนะครับ รุ่น Platinum สี Platinum Cross เนี่ยเขาจะได้ภายในที่เป็นสีออกว่าเทานะครับ เทาขาวนิดนึงนะครับ จะไม่ขาวมากนะครับ ตัวช่องแอร์ก็จะเป็นขีดเส้นตามอย่างนี้เลยครับ ลากยาวไปถึงตรงสุดด้านซ้ายมือเลยนะครับ พร้อมกับกรอบแอร์นะครับ ที่มาเป็นสีเดียวกับตัวคอนโซลรถเลยนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะครับ ให้ดู อารมณ์ภายในรถนะครับ ว่ารุ่น S นะครับ จะมีมุมมองประมาณไหนนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นรุ่น ห้า ประตูนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาก็จะเห็นภายในเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สีสันสดใสนะครับ ผสมกับความเรียบหรูนะครับ น่าใช้มากๆนะครับผม แล้วก็ตัวคอนโซลเนี่ยครับก็จะมีสีตกแต่งนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เข้ากับตัวคอนโซลตรงกลาง นี่เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับออปชันนะครับ แอร์เป็นแบบระบบออโต้ให้นะครับ แล้วก็มีตัว Wireless Charger นะครับ นี่สามารถวางโทรศัพท์ iPhone ของเรานะครับ ชาร์จได้เลยนี่เห็นไหมครับ ชาร์จแล้วนะครับ ก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ หรือลูกค้าจะเสียบในซ็อกเก็ตตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็น ยู เอส บี เอ นะครับสองช่องนะครับเสียบเสียบต่อชาร์จแบตได้ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ได้ทั้งไร้สายแล้วก็ได้ทั้งเสียบสายเลยนะครับ นี่คอนโซลเกียร์นะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม Commander Center เป็นเหมือนเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดได้เลยแล้วก็สัมผัสที่หน้าจอได้เลย พาลูกค้ามาดูในส่วนของ หน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบเข็มตรงนี้นะครับ ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัววัดรอบเป็นอนาล็อกเออเป็นดิจิตอลนะครับอนาล็อกอยู่ตรงกลางนะครับผม ไฟตัวเกจ์น้ำมันทุกอย่างนะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ บ่งบอกสถานะ สบายตามากๆนะครับ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับ จับโอบกระชับมากๆนะครับ สามารถปรับได้สี่ทิศทางด้วยนะครับ ลูกค้า แล้วก็มีนี่เลย Paddle Shift ให้นะครับ สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้นะครับ เวลาขึ้นทางชันหรือว่าจะแซงนะครับ ก็สามารถตบเกียร์เป็น manual ได้เลยนะครับ ที่พวงมาลัย พวงมาลัย multifunction นะครับ ซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้เมื่อเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีระบบ Cruise Control ให้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านขวาจะมีระบบ iStop นะครับ แล้วก็ปุ่มปรับปิด โหมด traction control นะครับผมอยู่ตรงขวามือนะครับ ในคอนโซลด้านข้างนะครับ กระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับผมล็อกรถนะครับ ล็อกกระจกได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ให้ดูในส่วนของ คอนโซลด้านข้างนะครับ มีความนิ่มมากนะครับ แล้วก็หนังนะครับ วางเวลาเราวางแขนเนี่ยมันไม่ใช่พลาสติกแข็งๆนะครับ วางแล้วก็จะไม่เจ็บข้อศอกของเรานะครับผม มาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างลูกค้า หน้าจออย่างที่บอกนะครับ เมนูเล่นง่ายมาก แล้วก็ชัดเจนมากๆ สามารถสัมผัสได้เห็นไหมฮะ สัมผัสได้ทั้งหมดเลยนะครับ กดออกไป สามารถ setting ได้เยอะนะครับอ่าพาไปดูในส่วนของตัวการตั้งค่านะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยอย่างที่แจ้งไปนี่เลย ระบบ Smart City Brake Support นะครับ มีให้สามารถ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดโหมดได้ด้วยนะครับ ลูกค้าชอบไม่ชอบก็สามารถ setting ได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบเตือนของ Blind Spot Monitoring เนี่ยนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ทั้งหมด จะเปิดปิดก็ได้นะครับ จะเซตในเรื่องของเสียงสูงต่ำทำได้หมดเลยนะครับ ลูกค้ามีรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากๆนะครับ เพราะว่ารุ่นใหม่แล้วมีระบบความปลอดภัยเพิ่มเข้ามานะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ รุ่น S นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ห้า ประตูนะครับ ลูกค้าก็ จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ลูกค้านั่งด้านหลังนะครับ ซ้ายและขวานะครับ บอกเลยว่าก็มีความกระทัดรัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าทรงตัว ห้า ประตูนะครับ จะเป็นแฮชแบ็กเห็นนะครับ เสาเขาจะลาดลงมา ใครที่สูงนิดนึงครับ อาจจะติดหัวนิดนึงนะครับ ถ้าจะดูเป็นรุ่นซีดานสี่ประตูก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ อยากให้เข้ามาทดลองนั่งที่โชว์รูมนะครับ เรามีรถ test drive ให้ด้วยนะครับ เบาะนะครับสามารถพับได้นะครับ เป็น หกสิบ สี่สิบ พับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ใครที่ขนของครับ ก็ไร้ความกังวลได้เลยนะครับ เพราะว่าขยายเพิ่มเติมในเรื่องของการเก็บสัมภาระได้อีกนะครับ มาดูมุมด้านหลังของเจ้า Mazda สอง รุ่น S ห้า ประตูสี Platinum Cross กันนะครับ ก็ นี่คือรุ่น ห้า ประตู Hatchback นะครับ ลูกค้าก็จะมี ในส่วนของที่แตกต่างกับพวกรุ่นซีดานนะครับ ก็คือเจ้านี่เลยนะครับ จะมี ครีบฉลามที่เป็นเสาอากาศให้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น C รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาจะเป็นเสานะครับ แต่ว่ารุ่น S ตัวรองท็อปนะครับ จะมีให้แล้วนะครับ ที่เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม ไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้คือนี่เลยเจ้านี่ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ด้านหลังมีมาให้นะครับ ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะครับ ก็จะมีนี่เซ็นเซอร์สี่จุดนะครับ อยู่ตรงด้านท้ายนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยเวลาเราถอยหลังนะครับ ก็มีกล้องมองหลังให้นะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่ง trim ที่เป็นคิ้วอยู่ตรงชายสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับ จะเป็นสีดำ gloss black อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีขีดสีเหลือง ปลายท่อก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ เป็นปลายท่อออกอยู่ด้านขวานะครับ เป็นปลายท่อที่สามารถ ออกจริงได้เลยนะครับผมอถอยหลังให้ลูกค้าได้ดูนะครับ จะออกมาเป็นลักษณะความสปอร์ตประมาณนี้เลยนะครับ ฝาถังเติมน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มาดูฝากระโปรงกันบ้างลูกค้ากดแค่ตรงนี้นะครับ รุ่น ห้า ประตู จะมีปุ่มกดเป็นปุ่มยางอยู่ใต้ฝากระโปรงครับ เบานะครับ ไม่หนักเลยลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะครับ สามารถเปิดได้อย่างสบายมากๆอ่ะพอเราเปิดเรามาเจออะไรครับ เราก็จะมาเจอในส่วนของแผงกั้น partition ตรงนี้เราสามารถถอดออกได้นะครับ เวลาเรากบอ่าเราเก็บของแนวสูงนะครับ เราสามารถเก็บตัว partition ตัวนี้ไว้ที่บ้านก็ได้นะครับ หรือจะไว้ในรถก็ได้นะครับ เราสามารถปรับเบาะพับเข้าไปได้อีกนะครับ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะให้ลูกค้าได้ดูพื้นที่เก็บภายในของเจ้า Mazda สอง รุ่น ห้า ประตูนะครับ นี่ครับ ก็มีความลึกอยู่นะครับ แล้วก็สามารถพับเบาะไปได้อีกนะครับอ่านี่คือพื้นที่ด้านในนะครับ ยกออกมานะครับ ก็จะมีในส่วนของชุดซ่อมยางให้อยู่ด้านท้ายรถตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเวลากลางคืนนะครับ ลูกค้าสามารถกดเปิดได้นะครับ มีไฟส่องในบริเวณที่เก็บสัมภาระด้านหลังให้นะครับอ่าไม่ใช้แล้วก็ปิดได้ นี่เลยปึ๊บ ปิดง่ายๆครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ รุ่น ห้า ประตูนะครับผม และนี่ก็คือรีวิวเล็กน้อยนะครับจากเซลล์แอปนะครับที่กำลังจะส่งมอบรถให้กับลูกค้าก็คือเจ้า Mazda สอง รุ่น S สี Platinum Quartz นะครับ เป็นรุ่น ห้า ประตูนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหารถ Mazda สอง อยู่รุ่น S นะครับ ก็ดูรีวิวนี้เอาไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจ แต่ว่าทั้งถ้ายังดูแล้วไม่จุใจนะครับ มาทดลองขับได้นะครับที่ Mazda เกษตรนวมินทร์นะครับ โทรติดต่อหาเซลล์แอปได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด แอดไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับ แล้วก็สนใจ Mazda ทุกรุ่นนะครับ ติดต่อหาได้เลยนะครับผม แล้วก็มี Website ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ